อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับผมพบกับผมครับ kaling วันนี้อยู่กับรายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวกองหน้านะตัวใหม่ล่าสัตว์ของทีมชาติบราซิลเนี่ยนะครับผม ใช้ใช้คำว่าตัวใหม่ได้ไหมก็น่าจะเป็นร่างสอง boost ร่างแรกของเขาปะใช่ปะใช่ว่าร่างสอง boost ร่างแรกปะวะน่าจะใช่นะสำหรับ Romario ร่างนี้หลายคนถามว่าพี่ผมควรเปิดไหมบอกเลยว่าแม่งเป็นตัวหนึ่งที่เก่งผมให้ติดคำว่า meta ได้เลยนะ โดยนะครับผมจะอัพประมาณนี้นะครับหก ศูนย์ หก สิบสอง สิบสี่นะครับสำหรับ Romario นะก็ขอขอบคุณเจ้าเจ้าของ ไอ ดี นะครับคุณเมฆมากๆนะที่ส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวนะครับก็ ใครที่อยากไปดูรีวิวซิโก้นะก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับในช่องนะครับลงไปก่อนหน้านะครับผมโดยมา Romario ร่างนี้นะครับจะมีส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะเป็นกองหน้ารูปร่างขนาดเล็กอายุยี่สิบแปดนะครับร่างนี้ถ้าอัพแบบไม่เน้นไส้ในนะครับจะตันหนึ่งร้อยหกนะอันนี้ผมอัพเน้นไส้ในนะครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่ boost นะหนึ่งร้อยสี่นะแต่ถ้าใส่ boost striker แล้วจะตันที่หนึ่งร้อยห้านะครับเล่นกับสโมสรบาเออสโมสรบาซ่าเล่นกับทีมชาติบราซิลนะครับสำหรับ Romario ร่างนี้นะครับผมโดย Romario นะครับจะมาสไตล์ goal poacher ตำแหน่งที่เล่นได้คือหน้าเป้าแล้วไปเพิ่มตำแหน่งให้เล่นหน้าต่ำได้ตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นหน้าเป้าหน้าเดี่ยวก็ได้หน้าคู่ก็ดีแล้วแต่เราชอบนะครับ overall ก่อน boost เก้าสิบแปดครับ boost แล้วหนึ่งร้อยสี่นะครับมีค่าพลังเกมรุกอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเลยนะหาช่องถือว่าดีใช้ได้เลยครับ ball control เก้าสิบเอ็ด dribbling เก้าสิบเอ็ดการไปกับบอลเก้าสิบเอ็ดทุกคนดูเป็นกองหน้าที่คล่องตัวจัดๆนะครับพลิกซ้ายพลิกขวานี่ผมว่าเอาเรื่องจัดๆนะครับจบสกอร์เก้าสิบเอ็ดอันนี้ยังไม่ได้ใส่ boost นะถ้าใส่ boost จะประมาณเก้าสิบสองนะครับลูกโค้งแปดสิบนะครับ heading เจ็ดสิบเก้านะ heading นี่ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะเพราะว่าแกเตี้ยนะครับผมนะ มาดูที่ speed ครับ speed เก้าสิบสาม speed ต้นเก้า speed ต้นหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะโอ้โหถือว่าเร็วจี๊ดนะครับ kicking power เก้าสิบสองครับ jump เจ็ดสิบสามความแข็งแกร่งเจ็ดสิบหกถือว่าส่วนตัวผมว่าเยอะนะสำหรับกองหน้ารูปร่างเล็กอะ่ะถือว่าเยอะเลยนะครับเจ็ดสิบหกนี่ไม่ขี้เหร่นะครับ balance เก้าสิบแปดเลยนะ stamina แปดสิบสี่ใช้สองเท้าได้ high เสียดายถ้า very high จะสวยมากครับ นะโดย skill ที่ได้มาจะมี double touch ครับ flip flap นะครับ skill heading ครับ skill ตอกอ่า skill อ่า long range curler long range shooting skill จบสกอร์ท่ายาก first time shot skill phenomenal finishing outside curler fighting spirit skill ถือว่าครบเลยอะสำหรับผมนะถ้าใส่จริงๆก็ควรใส่ one touch pass two passing อ่ะถ้าเล่นหน้าคู่แล้วก็ อ่าถ้าใครเอาไปลงสำรองก็ใส่ super sub แค่นั้นเลย นะครับ ถ้าเป็นผมนะใส่ one touch แค่นั้นเลยถ้าแบบเล่นหน้าเดี่ยวนะแต่ถ้าเล่นหน้าคู่ก็ใส่ two pass ไว้ด้วยก็ดีนะครับนะ นอกนั้นก็ใส่ skill ที่ตัวเอง ชอบเพิ่มเติมได้นะ พวก Running Shot Dribbling Shot อะไรพวกนี้เสริมเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะ แต่ถ้าใส่ Sole Control มันจะกลายเป็นอ่า Special Double อยู่นะ แต่ผมก็ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ อาจจะใส่แค่ Double Touch เข้าไปอ่าไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่เข้าไป Sole Control ใส่แบบ พวกแบบ Super Sub ดีกว่า เอาลงสำรองส่วนใหญ่คนก็น่าจะเล่นลุมครึ่งแรก แล้วก็ Romario โล Romario ครึ่งหลังนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในไฮไลท์ก็จะเล่นเป็นหน้าคู่และหน้าเดี่ยวนะ ก็จะมีแบบแผนประมาณนี้ด้วย แล้วก็อาจจะมีแผนหน้าคู่เป็นบางช็อต เดี๋ยวเราไปดูกันในไฮไลท์ครับว่า Romario ร่างนี้ถ้าอยู่ในมือผมแล้ว จะโหดจะเฟี้ยวจะคมขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิว Romario double ยิงโหอาจจะมีกระตุกบ้างเป็นบางช็อตนะครับทุกคนด้วยความที่ช่วงนี้ผมอาจอะแบตมันน้อยแล้วก็ช่วงนี้นี้อ่าอ่าช่วงนั้น <laughs> เน็ตก็ไม่ค่อยดีด้วยนะ ปัญหาลุมเล้านะ แต่ว่าก็ใช้ความกระตุกนี่แหละนะครับ ในการ ถล่มตาข่ายฝั่งตรงข้ามนะก็งงเหมือนกันว่าไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้าม lag เหมือนผมหรือเปล่านะนะเนี่ยกระตุกบ่อยมากๆนะครับ แต่ว่าก็ Romario ก็ได้เฉิดฉายนะ ก็ยิงชนะไปนะครับนี่มีช็อตแบบ double touch สวยๆนะก็ยิงเนี่ยนี่โคตรดีเนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะที่หาช่องดีมีความคมมีความเร็วนะครับแต่ข้อเสียนะครับก็จะเป็นรูปร่างเล็กนะ แต่ว่าไม่ได้บางขนาดนั้นนะแบบเล็กแบบไม่ได้ชนล้มอ่ะสำหรับผมนะ เป็นเล็กที่แบบแน่นนะ นะครับแน่นแบบหมายถึงแบบตัวแข็งอ่ะไม่ได้ล้มง่ายๆนะการจบสกอร์นี่ไว้วางใจได้ครับคนหรือรีโมทไม่รู้อีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวที่หาช่องได้ดีจัดๆอีกหนึ่งตัวเลยนะสำหรับ Romario ผมบอกเลยว่าใครที่ชอบกองหน้าหาช่องดีๆนะครับหรือเล่นหน้าคู่หาตัวหาช่องดีๆอ่ะผมว่าเล่น Romario ได้นะครับ feel เวลาเล่นนะผมให้คิดถึงแบบ feel ไมเคิลใครที่มีไมเคิลโอเว่นหรือฟิลิปโปอินซากิอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องตามล่าก็ได้นะสำหรับ Romario นะแต่ถ้าใครแบบไม่มีตัวที่ผมเอ่ยมาเบื้องต้น อาจจะต้องอาจจะล่ามาใช้งานได้นะหรือใครจะเล่นเป็นแบบซามูเอลเอโต้ไปเลยเน้นเป็นสายจรวดไปเลยก็เล่นแบบซามูเอลเอโต้เอโต้ไปได้ครับถามว่าผมว่ามันเก่งไหมผมให้เทียบเป็นกองหน้า meta อีกหนึ่งตัวเลยนะเพราะว่ามีความคล่องจัดๆเลยนะเห็นปะจังหวะนี้คือม้วนตัวมายิงแบบ คือหลอกจะไปอีกทางไปอีกทางได้คือมันเป็นการคุมบอลได้เร็วมากๆนะเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าว่า Romario ร่างนี้จะสุดขนาดไหนครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับ Romario ร่างนี้ส่วนตัวผมชอบนะเฮ้ยอยากเปิดขึ้นมาทันทีเลยว่ะแต่ว่ากองหน้าผมทับกันตายแล้วไม่ว่าจะเป็นซามูเอลเอโต้หลุยส์ซัวเรสนะครับแล้วก็รูมินิเก้นะครับเชฟเชนโก้นะแกเรตเบลอะไรเงี้ยโอ้โหกองหน้าผมคือทับกันตายแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเออขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ นะแต่ตามจริงถ้าใครขาดกองหน้านะครับไม่มีกองหน้าอย่างแบบไมเคิลโอเว่นไม่มีลูมินิเก้ไม่มีเชฟเชนโก้ไม่มีเอโต้อะไรเงี้ยยังใช้แบบกองหน้าตัวเดิมๆอยู่เนี่ยนะครับผมว่าสามารถตามล่ามาใช้งานได้เลยนะแกเป็นตัวหนึ่งนะที่สามารถนะครับยิงได้ดีหาช่องได้ดีมีความเร็วและเป็นตัวเล็กที่ไม่ได้บางนะครับสำหรับผมนะข้อเสียของแกก็จะเป็นทางด้านลูกกลางอากาศนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับจะเป็นลูกกลางอากาศนะแล้วก็ ตัวเล็กนะส่วนใหญ่จะโดนบังมากกว่านะไม่ได้โดนชนล้มขนาดนั้นนะเพราะว่าแกก็มีความแข็งแกร่งที่พอใช้ได้เลยนะสำหรับ Romario ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ผมว่าสามารถติด top สิบ ในกองหน้าตัวเป้าได้สไตล์ goal poacher นะผมว่าติดได้แบบไม่น่าเกลียดเลยนะครับสำหรับ Romario ร่างนี้นะครับชอบมากๆนะถ้ากัดตัดเกรดนะส่วนตัวนะผมให้อยู่ที่ประมาณเก้าเต็มสิบเลยนะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะถ้าเปิดได้ในงบราคาที่ไม่แพงมากหรือไม่ได้แรงมากถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คุ้มค่าคุ้มราคาเลยครับสำหรับ Romario ร่างนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในการรีวิว Romario ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม